ทำงานโดยที่ไม่มีใบอนุญาตทำงาน มีความผิดและมีโทษอะไรบ้าง มาฟังกันเลยค่ะ ในส่วนของนายจ้างนะคะ หากจ้างน้องๆแรงงานที่ไม่มีใบอนุญาตทำงานนะคะ จะต้องโทษนะคะก็คือเสียค่าปรับระหว่าง 10,000 ถึง 100,000 บาท ต่อน้องๆแรงงาน 1 คนนะคะ และหากกระทำความผิดซ้ำอีกนะคะ ก็จะต้องโทษระหว่าง 50,000 ถึง 200,000 บาท หรือจำคุกนะคะ เป็นระยะเวลา 1 ปีค่ะ หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ และก็ยังไม่สามารถที่จะใช้แรงงานนะคะ ได้เป็นระยะเวลา 3 ปีค่ะ และในส่วนของน้องๆแรงงานนะคะ หากไม่มีใบอนุญาตทำงานนะคะ ก็จะเสียค่าปรับนะคะอยู่ที่ 5,000 นะคะถึง 50,000 บาทนะคะ แล้วก็จะถูกส่งกลับยังประเทศต้นทางค่ะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะขออนุญาตทำงานได้ เป็นระยะเวลา 2 ปีตั้งแต่วันที่ได้รับโทษนะคะ